ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา เจ้าโดยสารที่มาส่งลงสถานีอยุธยาควรตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา อยู่บนหิ้งหรือใต้ม้านั่งโปรดนำลงมาให้ครบถ้วนและถูกต้อง รถที่ชานชาลาที่2ทางกลางเป็นรถด่วนอิสระเที่ยวขึ้นสายตะวันออกเฉียงเหนือ ขบวนที่ 71 และตัวโดยสารจากต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีโคราชธานี ผู้โดยสารที่เดินทางรถที่นี้คือตัวโดยสารและนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งภายในตัวรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถด่วนอิสระขบวนที่ 71กรุงเทพปลายทางโคราชธานี เมื่อออกจากสถานีอยุธยาแล้วจะหยุดรับและส่งผู้โดยสารที่สถานีสุทธาวาสภาชี สระบุรีและชุมทางแก่งคอยเป็นสถานีต่อไปครับ ที่นี่สถานีอยุธยา
ไม่คนจีนก็คือเที่ยวไม่ได้ ไม่คนจีนก็คือเที่ยวไม่ได้